สวัสดีครับ HEBI RAIDEN ครับ วันนี้มารีวิวไฟฉาย budget จาก EMISAR นะครับ Noctigon กับ EMISAR เป็นเครือเดียวกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้ใช้ Anduril UI ด้วย ตัวนี้ผมสั่งซื้อจากคุณธนกรอยู่กรุงนะครับ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,290 บาทนะครับ 1290 สนใจไปในลิงก์ข้างใต้คลิปนะครับคำบรรยายได้เลย รวมถึงใน pin comment ด้วยนะครับ คลิกเข้าไปไปถามเขาได้เลยนะครับ 1,290 ตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า Emisar D1 นะครับ D1 Variant ของเขาคือ W2 Green นะครับ เป็นสีเขียวแสงเขียวนะครับ มาดูกันเลยนะครับ เปิดกล่องมาข้างในจะมีตัวไฟฉายนะครับ ซึ่งอันนี้ผมเลือกมาเป็นเวอร์ชั่นสีแชมเปญนะครับ สีโก สีทอง มีอะไหล่มาจะเป็นคลิป carry นะครับสเตนเลสสำหรับติดตั้งกับตัวไฟฉายทั้งท่อสั้นด้วย แล้วก็จะมี O-ring spare คู่หนึ่งสายคล้องมือหรือ lanyard นะครับ ท่อย่อนะครับ ท่อสั้นให้มาด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นท่อที่สามารถใช้กับแบตเตอรี่ขนาดเล็กนะครับ เป็นแบตเตอรี่ขนาด 18350 หรือ 16340 ได้ด้วยนะครับ ไม่ย่อให้ดูนะขี้เกียจผมไม่ชอบนะ แต่จริงๆมันมีมาให้ด้วยก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวไฟฉายก็จะมาในลักษณะเป็นไฟฉายหัวโตนิดนึง แล้วก็เป็นสวิตช์ข้างนะครับ มี LED อยู่ด้านหน้านะครับด้านบน แล้วก็จะมีเลนส์นะครับ เดี๋ยวเช็ดให้หน่อยเนาะ ตัวนี้เป็นเลนส์แบบใสนะครับ ซึ่งข้างหน้าก็จะมีกระจก temper glass นะครับ เคลือบ anti reflect coat กับ LED อยู่ข้างใน LED ตัวนี้น่าจะเป็น Osram นะครับ Osram W2 สีเขียวนะครับ ก็จะมีตัว LED อยู่ลึกข้างในกับโคมสะท้อนแบบเรียบ มี bezel ring นะครับ เป็นสแตนเลสกันกระแทกนะเวลาตกกระแทกข้างข้างนะครับ ด้านข้างก็จะมีช่องระบายความร้อนกับสวิตช์นะครับ ซึ่งจมอยู่แบบนี้เป็นสีขาว พร้อมไฟบอก ตำแหน่งนะครับปุ่มอยู่ตรงนี้ มีร่องติดตั้งคลิป ซึ่งติดตั้งตรงนี้ไม่ได้นะครับ หัวมันโต แต่ว่าถ้าติดตั้งบริเนี่ยมันชนนะครับเวลาดันลงไปแล้วมันจะชน มันไม่โอเคนะครับ ติดข้างล่างได้นะ ตรงนี้โอเคกว่า ท่อก็เป็นท่อลายกันลื่นแบบนี้ มีช่องติดตั้งคลิปด้านล่าง แล้วก็ฝาท้ายแบนๆ ไม่มีแม่เหล็กที่ท้ายนะครับ ไม่มีรุ่นนี้นะครับ ตัวท้ายตัวนี้ก็จะเป็นช่องติดตั้ง lanyard หรือว่าสายล่ามนะครับ มาดูด้านบนกันนะครับ หัวด้านในมี contact spring แบบนี้นะครับ แล้วก็มี O-ring ติดตั้งมาแล้วด้วย ท่อค่อนข้างหนาเลย นะครับ เสียวฟันมากเลยนะเวลารีวิวไอ้พวกนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมี เกลียวติดตั้งมาแล้วมีสปริงโหลดตรงท้าย แบตเตอรี่ที่แนะนำให้ใช้กับไฟฉายรุ่นนี้นะครับ แนะนำให้เป็นแบตเตอรี่ 18650 หัวแบนนะครับก้อนสั้นๆเลย เพราะถ้าหัวยาวมันจะใส่ไม่สุดนะครับ จากนั้นก็ดันตัวฝากลับเข้าไป แล้วก็ พร้อมใช้งานนะครับ เราลองมาดู user interface หรือ UI กันเลยนะครับ ทันทีที่เราใส่แบตเตอรี่เข้าไปแล้วปิดฝาสนิทนะครับ เราจะเห็นว่าไฟปุ่มสวิตช์มันจะติดขึ้นมาทันทีนะครับผมจะลองให้ดูนะครับ หมุนปุ๊บนะไฟสวิตช์ก็จะติด ซึ่งสวิตช์นี้สามารถจะปิดได้ด้วยนะ ด้วยการกด 7 คลิกนะครับ มันก็จะเป็นปิด เป็นเต้น เป็นเบา เป็นแรงนะครับ เดี๋ยวค่อยมาแนะนำให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะ ตอนนี้เรามาดู UI ปกติของไฟตัวนี้กันก่อนนะครับ การใช้งานปกติคือคลิกสวิตช์1ครั้งนะครับ ไฟติดขึ้นมา คลิกอีกครั้งหนึ่งไฟดับนะครับ ติดแล้วต้องการปรับความสว่างกดสวิตช์ค้างนะครับ เร่งความสว่างถึงสุดมันจะ blink ปล่อยกดคลิกอีกทีก็จะเป็นการหรี่ความสว่างลงนะครับ ไฟมี memory นะ เมื่อเปิดปิดนะครับ จะจดจำความสว่างล่าสุดที่ใช้งานอยู่นะครับ ตามนี้นะครับ การกดเริ่มต้นที่การแช่นะครับ ที่สวิตช์ติดขึ้นมาแล้วปล่อยมือนี้คือโหมดที่ต่ำที่สุดที่ไฟตัวนี้จะทำได้นะครับ ดับเบิลคลิกจากปิดหรือเปิดก็ตามนะ from on หรือ off ก็ตามจะไปเทอร์โบนะครับ คลิกคลิก from off นะก็จะไปเทอร์โบหรือเปิดอยู่ระดับอื่นๆที่เบาๆนะครับ อย่างเช่นระดับที่เบามากๆแบบนี้ เราต้องการจะไปเทอร์โบก็กดดับเบิลคลิกที่สวิตช์ได้เลยนะครับ คลิกคลิก ก็จะไปเทอร์โบเลยนะครับ อยู่เทอร์โบแล้วต้องการจะกลับมากด ดับเบิลคลิกอีกได้นะครับ 3 คลิก from off นะครับ จากปิด 1 2 3 อันนี้จะเป็นการเข้าโหมดเช็คแบตเตอรี่ มันจะกระพริบตามจำนวนโวลต์ที่มีอยู่อย่างเช่น 3.4 โวลต์ก็จะกระพริบ 3 ทีเว้นแล้วกระพริบอีก 4 ทีเป็น 3.4 โวลต์ เมื่อเข้าโหมดนี้แล้วกดดับเบิลคลิกนะครับ ก็จะเข้าโหมด strobe อื่นๆ ซึ่งโหมดนี้จะเรียกว่าโหมด location signal มันจะกระพริบ blink 2ทีแล้วเว้นแล้ว blink 2ทีนะครับ หรือว่าข้ามไปอีกเป็น ประภาคารนะโหมด lighthouse อันนี้จะกระพริบ blink ทุกๆ 2 วินาที blink ขึ้นมาทีหนึ่งเป็นการบอกตำแหน่งนะครับ คลิกอีกก็จะวนไปอีกประมาณนี้นะ กดคลิกอีกทีปิด แล้วคราวนี้ กด 4 คลิกนะครับ 4 คลิกเป็น lock out แบบ electronic lock ใช้ปุ่มล็อกนะครับ สังเกตดูว่าตอนนี้ไฟยังทำงานปกติ แต่ผมกด 4 คลิกเมื่อไหร่ 1 2 3 4 ไฟจะ blink แบบนี้ แล้วทันทีที่เราสัมผัสสวิตช์ไฟจะติดขึ้นมาที่ระดับต่ำๆ แต่เราปล่อยมือเมื่อไหร่ไฟดับเลยนะครับ อันนี้เป็นการล็อกแบบใช้สวิตช์ล็อกหรือว่า electronic lock วิธีนี้ออกได้ด้วยการกด 4 คลิกนะครับ 1 2 3 4 เหมือนเดิมนะครับ แค่นี้ก็ใช้งานได้แล้ว วิธีนี้สามารถจะล็อกได้ด้วยการกดสวิตช์นะครับ ส่วนการล็อกแบบคลายหัวคลายสวิตช์ท้ายได้ไหมได้นะครับ คลายฝาท้ายนะครับ ไฟเปิดไม่ติดแล้ว หรือว่าคลายหัวก็ได้นะครับ ไฟสวิตช์ก็ดับ แล้วก็เปิดไม่ติดแล้ว วิธีนี้ผมชอบมากกว่า 5 คลิกนะครับ 1 2 3 4 5 from off มันจะเป็น momentary on นะครับ คือแตะสวิตช์ติดที่ระดับที่เราเลือกไว้ปล่อยสวิตช์ดับ ยกเลิกได้ด้วยการนะครับ คลายฝาหรือว่าเอาแบตออกนะครับ หรือคลายหัวก็ได้ ไฟก็จะยกเลิก ส่วน Muggle Mode 6 คลิก 1 2 3 4 5 6 ตัวนี้ไม่มี Muggle Mode นะครับ ไม่มีนะครับ 7 คลิกเป็นการปิดเปิดไฟซึ่งผมบอกไว้นะครับ ลองดูเนาะ อันนี้ไฟสวิตช์ติดอยู่นะครับ ที่ระดับ low หรืออะไรไม่รู้ ลองดูนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 7 คลิกนะครับ ไฟสวิตช์ไม่ติดแล้วนะครับสำหรับคนที่รำคาญสวิตช์แบบติดตลอด อันนี้เป็นการติดแบบกระพริบนะครับ เบาแล้วก็แรงกระพริบวนไปเรื่อยๆนะ ถ้าใครไม่อยากได้แบบนี้ก็ 7 คลิกเหมือนเดิมนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 คราวนี้ไฟสวิตช์ดับไม่ติดอีกเลยนะครับ ไม่สว่างข้างที่นอนอะไรอย่างนี้ไม่มีนะ แต่ถ้าอยากจะให้มันติดก็ 7 คลิกอีกนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 ติดมาที่ไฟ low หรือเปล่านะครับ ติดไหมนะครับ นี่นะติดแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าอยากให้มันสว่างกว่านี้นะครับ ไฟสว่างสว่าง ลองดูนะครับ นี่คือเป็นไฟติดแล้วนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 นี่ก็เป็นเต้นๆ ประมาณนี้แล้วแต่ชอบ ปิด 1 2 3 4 5 6 7 ติดที่ low นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 ผมชอบให้มันติดสว่างแบบนี้ดีกว่านะครับ ก็ประมาณนี้เลย คราวนี้มีโหมดพิเศษอีกนะครับ โหมดนี้จะเป็นโหมดที่เปลี่ยนระดับ step นะครับ ก็คือแสงปกติเวลากดค้างนะครับ มันจะเป็นการเพิ่ม แล้วก็ลดแบบเบาๆนะครับ แบบนี้ผมอยากจะให้มันเป็น step ได้ไหมนะครับ เปิดไฟอยู่ระดับอะไรก็ได้นะครับ กด 3 คลิกนะครับ 1 2 3 นะครับ คราวนี้ไฟจะเป็น step แล้วนะครับ ชอบแบบนี้ก็เลือกแบบนี้ ถ้าไม่ชอบแบบ step อยากเป็น smooth เปิดอยู่กด 1 2 3 นะครับ 3 คลิกก็เป็น smooth แล้ว คราวนี้จะมีโหมดอีกโหมดหนึ่งที่เรียกว่าโหมด strobe พิเศษมี 5 แบบให้เลือกใช้นะครับ กดแบบนี้นะครับ คลิก คลิก โฮครั้งที่ 3 นะครับ แล้วไฟมันจะเข้าโหมดนั้นเลย ซึ่งจะเรียงเป็น Candlelight โหมดแสงเทียนนะครับ โหมดน่าจะเป็นแสงกระสือนะครับ Bicycle Flash แล้วก็ถัดมาเป็น EDM Party นะครับ แล้วถัดไปเป็น Tactical Strobe สุดท้ายจะเป็น Lightning Flash นะครับ ลองดูนะครับ คลิก คลิก hold from off นะครับ จากปิดนะครับ 1 2 hold นะครับ โหมดนี้จะเลียนแบบแสงเทียน สังเกตแสงตรงนิ้วผมนะครับ มันจะคล้ายๆกับแสงเทียนที่โดนลมพัดนะครับ ถ้ายังไม่เห็นภาพชัดเจน ลองครอบให้ดูนะครับ จะเห็นว่าแสงมันจะมีการกระพือกระพืออยู่นะครับ เห็นไหม เราสามารถจะเร่งความสว่างของเทียน หรือว่าหรี่ความสว่างของเทียนก็ได้นะครับ จากนั้นโหมดต่อไปนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการจะใช้ Candlelight แล้วกด Double Click นะครับ เมื่ออยู่ในโหมด Candlelight แล้วนะ คลิกคลิกก็จะไปโหมดที่เรียกว่า Bicycle Flash โหมดนี้จะกระพือนะครับ กระพริบคล้ายๆแสงกระสือนะตึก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 เหมือนชีพจรนะครับ แบบนี้เนาะนะครับ double click อีก อันนี้จะไป Party Flash นะครับ EDM หรี่ได้นะหรี่ได้เพิ่มความถี่ได้นะครับ แล้วก็ คลิกคลิกอีก อันนี้เป็น tactical strobe นะครับ เวียนหัวมาก แล้วก็คลิกคลิกอีก อันนี้จะเป็น lightning flash นะครับ มันจะเลียนแบบการเกิดปรากฏการณ์ฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่านะครับ ติดดับเบาแรงไม่เป็นจังหวะเหมือนไฟฉายเสียเลย แต่ไม่ได้เสีย ปิดไปนะครับ เปิดมาก็จะเหมือนเดิมนะครับ จะจำโหมดล่าสุดที่ใช้คือ 1 2 แล้วก็ hold นะครับ เนี่ยจะเป็น lightning flash ถ้าเป็น tactical ก็เป็น tactical อยู่ แค่นี้นะครับ ก็เป็นคร่าวๆนะครับ ข้อมูลคร่าวๆ ส่วนแสงก็เห็นต้นคลิปไปแล้วเนาะว่าเป็นยังไงนะครับ นี่คือ EMISAR นะครับ D1 เวอร์ชันนี้เป็น W นะครับ W2 Green นะครับ ติดตามรีวิวตัวต่อไปได้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่ติดตามชมนะ แล้วเจอกันใหม่episode หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ HEBI RAIDEN out สีเขียวนะครับ เขียวอ่อนๆ แสงเขียว